สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อย <laughs> มาเลาะหาเห็ด ว่าสิไปหาเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง เอฟซีได้เบิ่ง แต่ว่าพอดีเข้าไปในป่า ป่าก็แห้งเกินครับพี่น้องเอ้ย แห้งหลายคักครับ มันแห้งแฮงครับ ใบไม้ก็หาเบิ่งเห็ดก็บ่พ้อครับพี่น้อง ก็พอดีครับ มาพ้อเพิ่นหาเห็ดอยู่ในทงนาครับพี่น้อง หม่องที่บ่าวน้อยลงไปตั้งแต่แรกๆ พุ้นครับพี่น้อง ที่ว่าเห็ดออกในขุมกะปูครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็บ่ได้มาเบิ่งอีกจักเทื่อครับ พอดีมื้อนี้บ่าวน้อยมา ผ่านมาพอดีก็มาเห็นเพิ่นครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็เลยลองเคลียร์เบิ่งนี่ครับ พ้อดอกหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยเอาให้เบิ่ง ก็เป็นเห็ดพวกเห็ดโพนครับพี่น้อง หรือว่าเห็ดเขาไข่ หรือว่าเห็ดอันนั้นแหละครับพี่น้องนี่ เห็ดขาวดินก็ได้ครับ ออกแทบสิเบิดทุกชนิดเพิ่นว่าเนาะครับพี่น้อง นี่ เบิ่งนำกันครับ เฒ่าเบิดแล้วครับพี่น้อง น่าจะเป็นงวดสุดท้ายแล้วล่ะ ไปครับ ไปหาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เพิ่นหามาโดนเติบแล้วครับนี่ เพิ่นกำลังเคลียร์อยู่ครับ โอ้ ได้หลายบ่ครับ เบิ่งหน่อยครับ
ได้อยู่ครับ
บุญครับพี่น้อง โอ้ ได้ถุงบักใหญ่เลยครับ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
หาอยู่ไสครับนี่
มันยอดมาก
โอ้
นี่แหละ
จังใดคือจังฮู้ว่ามันออกครับ
ชาวบ้านเพิ่นพามาก็เลยมาหานำเพิ่น
โอ้ ครับ นี่ครับพี่น้อง
หานำเพิ่น
บ่าวน้อยก็บ่ได้แวะพอเทื่อดอก บ่าวน้อยก็ผ่านมาแถวนี้อยู่ แต่ว่าบ่าวน้อยบ่ได้แวะลงมาเลย บ่าวน้อยก็เข้าแต่ป่าครับ นี่ครับ เพิ่นก็หมานครับ เพิ่นเคลียร์มาโดนเติบแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง บ่าวน้อยว่าสิไปเข้าป่าถ่ายเห็ดให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งครับ ไปบ่ได้ครับ ป่าแห้งแฮงโพด มีสองดอกอ่อยตอดครับพี่น้อง เห็ดออกเห็ดทั่วไปครับเพิ่นว่า มีฮอดเห็ดขาลาย เห็ดอันนั้นเนาะ ออกเบิดสู่ชนิด นี่ก็เริ่มเฒ่าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยสิเคลียร์ให้เบิ่งครับ คุณครับ เพิ่นมาสองคนครับพี่เพิ่นครับ เพิ่นก็ได้เต็มถุงแล้วล่ะครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเห็ดนี่ เห็ดดังแหบ่พี่น้องนี่ นี่ครับ สองดอกครับพี่น้อง บ่าวน้อยเคลียร์ลงไปในขุมกะปู นี่ ที่บ่าวน้อยมาหาหมดก่อนครับ น่าจะกินได้อยู่ครับพี่น้อง เห็ดนี่ เห็ดดังงัวบ่ครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวบ่าวน้อยเดี๋ยวเก็บกลับไปถามแม่บ่าวน้อย เพราะว่ามันบ่ฮู้ชนิดเห็ดปานใดครับ นี่ครับ ปล่อยไปพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ตัวนี้เห็ดเผิ่งขจรครับพี่น้อง นี่บ่าวน้อยพ้อ นี่ครับ โอ้ หลายดอกอยู่ครับพี่น้อง หลายดอกอยู่ นี่ครับพี่น้อง ในขุมกะปู นี่ครับ เห็ดเผิ่งขจรครับ เก็บครับ โอ้ย เห็ดจั่งใดจั่งออกในทุ่งนาเนาะนี่ มาออกแต่คลิปแรกบ่าวน้อย ลงไปเป็นของแปลกครับพี่น้อง มากกว่านี้อีกครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ อยู่ไฮ่ทุ่งนาเลยครับ พ้ออีกแล้วหลังหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่ครับ ไปครับ ไปหาอีกครับ โอ้ย เห็ดจั่งใดยังมาออกในขุมกะปูเนาะ ขาวดินครับ เห็ดขาวดินครับ ขาวดินดอกใหญ่ๆ เนาะ เก็บครับ เก็บ นี่ครับ เกียร์ก็มี ขาดน้อย ขาดน้อย เกียร์ โอ้ย ดินเฒ่า เฒ่าครับ เห็ดเผิ่งขจร เก็บ นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ ออกหอนในขางกันเถี่ย นี่ <laughs> นี่ครับ ดอกก็งามอยู่ครับ อยู่ครับ นี่ เก็บครับ โอ้ บ่าวน้อยเคลียร์ไปเคลียร์มา บ่าวน้อยก็เจอฮอดเห็ดเผาะครับพี่น้อง ออกไปเบิดสิเห็ดเลยครับ อยู่นี่ครับ พี่น้อง นี่ บ่าวน้อยได้เห็ด เดี๋ยวบ่าวน้อยเก็บไปให้เบิ่งทีเดียว เห็ดเผาะ ออก เบิดแล้วบ่ พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ ไปครับ ไปหาอีกครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ดูมึงก่อนครับ เห็ดโพนครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามครับ เก็บครับ ไปครับ ไปหามึงอีกครับ เพิ่นออกคาฮูครับพี่น้อง โอ้ย คาขุมกะปู มีกี่แม่บ่าวน้อยมาขุดไว้เบิ่ง เอาเบิดครับพี่น้อง มาบ่ทันเอาไว้ เฮ็ดจั่งใดยังออกเฒ่าเบิด อ้าย จะไปฮู้ว่าเห็ดมันสิออกอยู่ทางนี้เนาะ มันก็เป็นป่าอยู่ดอกครับพี่น้อง แต่ว่าเห็ดเพิ่นมาออกในทุ่งนา เพิ่นมาเฮ็ดนาในป่านั่นล่ะ มันบ่แม่นเห็ดออกในทุ่งนาดอก ไปครับ ไปเบิ่งนำกันนี่ครับ ครับ เห็ดขาวดิน โอ้ย เฒ่าอีกแล้ว เฮ้ย ดอกก็เฒ่าเนาะ <laughs> นี่ เฒ่าเบิด ไผสิไปฮู้ บ่ได้มาโดนละ ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่บ่เฒ่าปานใด เห็ดครับ ทั่วเนาะ โอ้ย เฒ่าเบิด พี่น้องเอ้ย เดินบ่ทัน <laughs> บ่าวน้อยเคลียร์ขึ้นมาเบิ่ง ผู้เบิด นี่พี่น้อง นี่ เฒ่าเบิด บ่มีเด้อ พี่น้อง เฮ้ย ตัวนี้บ่เฒ่าดอกมั้ง แดดตัวนี้ ครับ เก็บครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็น โอ้ สองดอก แต่กะเฒ่า ดอกบนนี่พอได้อยู่ นี่ครับ เห็ดขาวดิน พอได้อยู่ครับ แต่ดอกล่างบ่ได้ ดอกล่างผุปานหยังเลย ไปครับพี่น้อง ดอกนี้ได้แข็ง แข็ง ไปเอาเลย นี่แหละครับพี่น้อง เห็ดที่ได้มาครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เห็ดรวมครับ มีเห็ดเผาะ เห็ดโพนครับ เห็ดขาวดิน เห็ดเผิ่งขจร เผิ่งหวานครับพี่น้อง เห็ดขาลายก็มีดอกหนึ่งครับ พุ้นล่ะครับ อยู่ทางล่างพุ้นครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็หามาโดนเติบแล้วครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็สิเก็บให้พี่น้องได้เบิ่งดอกสุดท้ายครับ นี่ครับ อยู่ในทุ่งนาครับ นี่ เห็ดดอกสุดท้ายดอกงามๆ ครับ บ่าวน้อยดมเบิ่งแล้วมันหอมครับ เป็นเห็ดโพนครับพี่น้อง เห็ดโพนเพิ่นมาออกในทุ่งนา แต่เมื่อก่อนมันก็เป็นป่าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเปิดป่านะครับ เพิ่นเปิดป่าทำไร่ทำนากันครับพี่น้อง แต่ว่าป่าไม้ยังเหลือหลาย ฝนตกมาเห็ดเลยออกครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็ขี่รถผ่านมาหลายมื้ออยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวน้อยบ่ได้เข้ามาเบิ่งจนเพิ่นเฒ่าเบิดถิ่มเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดโพน มีเห็ดโพน เห็ดขาวดิน แล้วก็มีเห็ดเผิ่งขจรครับ ที่ออกอยู่นี่ เห็ดขาลายก็ออกอยู่ครับ เพิ่นเก็บไปแหน่แล้วนะครับ ที่บ่าวน้อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้บ่าวน้อยก็ว่าสิมาหาเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่าวน้อยก็เข้าป่าไปได้ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ เห็ดเผิ่งหวานครับพี่น้อง ได้ดอกเดียวครับพี่น้อง ป่ามันแห้งแฮงครับ บ่าวน้อยว่าสิเฮ็ดคลิปขอบคุณเอฟซี สายเดินป่าครับ สายหาเห็ดครับพี่น้อง ที่มาติดตามให้บ่าวน้อยครับ บ่าวน้อยก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ขอขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ครับพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามให้บ่าวน้อย เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อยครับพี่น้อง เป็นช่องน้องใหม่ บ่าวน้อยก็ขอขอบคุณครับ ผู้ที่ติดตามบ่าวน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง สำหรับช่องบ่าวน้อยก็เป็นคลิปหาอยู่หากินล่ะครับพี่น้อง ก็ทั่วไปครับพี่น้อง หากินตามฤดูกาลครับ ก็มีทั่วๆ ไปเลยครับ วิถีหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็อยากอนุรักษ์ไว้ว่าให้คนรุ่นหลังนะ ย้านมันสูญหายไปเนาะครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็เป็นคนรุ่นใหม่อยู่เด้ครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็บ่ได้อายุหลายดอก มี FC เพิ่นถามมาเนาะครับ ว่าบ่าวน้อยเป็นคนจังหวัดใด บ่าวน้อยบ่ลงคลิปไป บ่าวน้อยบ่ได้แนะนำตัวว่าอยู่จังหวัดใด อยู่หมู่บ้านใด อยู่อำเภอใดเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง บ่าวน้อยสิบอกว่าบ่าวน้อยอยู่บ้านบะคำดีครับพี่น้อง หรือบ้านอะลางครับ ติดๆ บ้านอะลางครับ นั่นล่ะครับ บ้านอะลาง ตำบลแค่ครับพี่น้อง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ ถ้า FC บางเทื่อเพิ่นอาจจะได้เบิ่งบ่าวน้อยเนาะ FC ทางจังหวัดบ่าวน้อย ก็ฝากนำแหน่ครับพี่น้อง ศรีสะเกษกันเองครับ บ่ต้องเกรงใจกันครับพี่น้อง นี่แหละครับ สำเนียงครับ ของคนจังหวัดศรีสะเกษล่ะครับพี่น้อง ป่าที่บ่าวน้อยหานั่นก็เป็นป่าอยู่แถวบ้านครับพี่น้อง นี่ที่บ่าวน้อยมานี่ก็ห่างประมาณกิโลหนึ่งครับ จากบ้านบ่าวน้อย เอาละครับ บ่าวน้อยก็เว้ามาดนแล้วครับ บรรยายมาดนแล้ว โอกาสนี้บ่าวน้อยขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ